สวัสดีค่ะ สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สองฝั่งไทยลาวเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้นะคะ ทักทายช่วงวันหยุดเด้อพี่น้องเด้อ หลายคนก็หยุดหลายคนก็บ่หยุดเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์พี่น้อง มื้อนี้น้ำกะสิพาพี่น้องมาเที่ยว งานพระเจดีย์สมุทรปราการอยู่ที่ปากน้ำเนาะทุกคนเนาะ บอกเลยนะคะ บอกก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าแบบ ครั้งแรกของชีวิตที่ได้มาที่นี่นะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่ออาจจะเคยเห็นผ่านทีวีผ่านโทรศัพท์เนาะแต่ว่างานแบบนี้นำบ่เคยมาสัมผัสเลยทุกคนเลย มื้อนี้ก็มีโอกาสมาเนาะพี่น้องเนาะมากับพี่สาวแล้วก็พี่เขยพี่น้องเอ้ย มากันมื้อนี้3คนเนาะแต่ว่าเพิ่นย่างไปก่อนแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ3โมงช่วงบ่ายเนาะทุกคนเนาะ เอื้อยเพิ่นอยู่ไกลพี่น้องเอื้อยเพิ่นอยู่ปทุมเนาะ ก็เลยแบบพากันมาย่างไวหั้นนะพี่น้องค่ะมาช่วงค่ำเดี๋ยวกลับ ไกลหั้นนะทุกคน อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะอยู่ ทางลง BTS ปากน้ำเนาะพี่น้องถ้ามีผู้ใดอยากมาเนาะก็ สามารถมาได้ทุกคนมาง่ายๆเลยนั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงอยู่ปากน้ำเนาะแล้วก็ย่างลงมาพี่น้อง อยู่ประตูประมาณที่3ที่4เนาะของ BTS เนาะทุกคน ตอนนี้ก็คนกำลังคึกคักพี่น้องเลย คนกำลังหลั่งไหลมาเนาะเอื้อยกับอ้ายนะเพิ่นย่างไปก่อนแหละ บ่ท่าพู้นเพิ่นอยู่ทางหน้าพู้นพี่น้อง ข้าวเกรียบ น่ากินแฮงพี่น้องเดี๋ยวขากลับจั่งสิซื้อเนาะ ของกินอันนี้เป็นไส้กรอกพี่น้องไส้กรอกอีสานทอดเนาะ น่ากินมากเลยทุกคน นู่นค่ะพี่สาวแล้วก็พี่เขยนะคะ สวัสดีจ้า <laughs> เป็นหยังดอก เป็นหยังดอกคุณพี่เขยค่อยอายนะ <laughs> มาแต่ไกลอยู่บ่มื้อนี้นะ
โอ้สุดยอด เป็นชั่วโมงเนาะ เดินทางจากหมอชิตมาปากน้ำเป็นชั่วโมงเลยจ้ะทุกคน
วันจะเฮ็ดงานนะ คุณพี่วันจะเฮ็ดงานได้ซะ
โอ้ยจาก วางก่อยงานอยู่ปทุมธานีเดินทางมาหมอชิตแต่ชั่วโมงหนึ่ง
ปทุม แล้วก็นั่งรถ
วันนี้จากหมอชิตมาปากน้ำก็ชั่วโมงหนึ่งรวมแล้วเป็น2 ชั่วโมงจ้ะ
เพื่องานนี้ใช่ไหมคะ
แม่นเพื่องานเพื่ออยากมาเห็นมาชมบัตร
อยาก อยากมาเที่ยวแม่นบ่
บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นบัตรนี่
ไป พี่น้อง
เดินไปทางไหนดีล่ะ
ไปเบิ่งมาชมกันสิเป็นอะไรเนาะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะคะ มีอะไร
เอาอะไรดีครับ
ลูกอิหยังก็บ่รู้ นี่ทุกคน เกลือหอม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิมีหยัง ให้เฮาเบิ่งแหน่ให้เฮากินแหน่เนาะ แบบยิ่งใหญ่อลังการมากอะทุกคน เหตุผลที่เฮามาเร็วก็คือเฮาอยู่ไกลเนาะพี่น้องโอ้มะม่วงเบาขีดละ25 บาท พี่น้องน่ากินมากนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบลูกชิ้นนะคะ ทุกคนลูกชิ้นหมูแท้ นี่ แบบนี้เลย โอ้อันนี้ นกกระทา ราชา กระทาอาหารเมืองนี่พี่น้องตัวละ 35 3 ตัว 100น่ากินบ่พี่น้องเนี่ยเพิ่นย่างสดๆจั่งซี้เลย โอ้ยิ่งใหญ่มากเลยพี่น้องเบิ่งอันนั้นคืออิหยังก็บ่รู้คือกัน แหลมๆน่ะ คืออะไรคะทุกคนใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นร้านบังข้าวหลามหม้อแกงพี่น้องโอ้น่ากินอีหลี เพิ่นจะมีเท่าใดเกาะราคา มี S 35 M M 40แล้วก็ L 50เนาะราคา นี่พี่น้องตามป้ายเลยเนาะน่ากินมากค่ะทุกคน ขากลับจั่งสิซื้อเนาะ น่ากินขนาดเลย ทางนี้ก็เป็นแบบร้านขายไก่ย่างนะคะ พี่น้องป๊าเพิ่นมาเป็นถังสิเลยเนาะ เป็นหอยทอดพี่น้องกระทะใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดก่อน
เที่ยวนี้ บ่ฮอดหน้าหาด
ฮอดแล้ว โอ้ หอยทอดกระทะใหญ่พี่น้อง พี่น้องเหตุผลที่เฮามาไวก็คือเฮาอยู่ไกลเนาะจ้า เฮาก็เลยพามาเลาะแบบกลางเว็นเนาะพี่น้องเนาะช่วงบ่ายใกล้สิเย็นแล้วแหละพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็กำลังจัดเตรียมขายเนาะพี่น้องเนาะจัดเตรียมร้านหั้นนะนี่อันนี้ก็เป็นข้างบนของเราก็เป็น รางรถไฟฟ้า BTS เด้อพี่น้อง
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ทางลอยฟ้านะ
<laughs>
อันนี้แค่ทางลอยฟ้าบ่ทันแล้วบ่เดินได้เลย
ข้างบนก็เดินได้ โอ้แบบโอ้ คึกคักมากทุกคนอันนี้เลยเป็นร้านขายยำนะคะ
มันบอกว่ามี
อืม
คนทำหอย
โอ้ กินมากเลย ไข่
แต่กอกใหญ่ไข่นกกระทา
ว้าวพี่น้อง
โค้งงามดี
สุดยอด
เจ้าเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเนี่ยเนาะ
ว้า หลายปีแล้วแล้วหลายปีแล้ว
แม่เบิ่ง ปูนก็ยังใหม่ๆ
โอ้พี่น้องเอ้ยแบบ คึกคักอะไรตอนนี้นะทุกคน
โค้งๆซ้ำ
ปัญหาก็คือเสียงเพลง สงสัยสิย้านติดลิขสิทธิ์อยู่พี่น้องฟ้า ช่วงค่ำๆอะคิดว่าน่าสิคนน่าสิหลายกว่านี้เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นอะไร เจ๊เดือนทะเลเดือด
ลาเส้นว่ะ
เส้นละ30ทุกคน
เออ
ทอดกันแล้วก็ขายกันสดๆหม้องนี้เลยเนาะ พี่น้องกุ้ยช่ายทอดน่ากินมากเลยค่ะ มีแบบหนึ่งนำเนาะ
ก็ได้
พี่น้องข้าวหลามขนมหม้อแกง ทุกคนอะไรจะน่ากินขนาดนี้ ว้าซี่โครง เป็นตาแซ่บอะดิพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวเจอกันรอบค่ำเด้อจ้าตอนนี้กะ สิพากันไปหานั่งบ่อนแบบสิไปหานั่งกิน ขนมก่อน เจอกันประมาณช่วงค่ำเด้อทุกคน นี่เนาะเดี๋ยวบรรยากาศตอนค่ำเดี๋ยวน้ำสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะช่วงประมาณ5 โมงพี่น้อง หมูกรอบ นายน้อยหมูย่างเมืองตรัง เจอกันประมาณช่วงค่ำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งบรรยากาศช่วงค่ำอีกเนาะว่าสิเป็นแบบใด หาบ่อนนั่งกินขนมก่อนพี่น้อง ญาติพี่น้องอยากกินนำเนาะ เอ้ยในงานน่ะมีแต่เสียงเพลงเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นแบบว่า ถ้าเราสิ ไปไหว้พระเจดีย์นะพี่น้องเราต้องนั่งเรือข้ามฟากเนาะทุกคนเนาะ ก็คือน่าจะมานั่งเรืออยู่นี่แหละพี่น้องพู้นข้ามไปทางพู้นเนาะเห็นบ่แนมไปก็สิเห็นพระเจดีย์อยู่เนาะทุกคนเนาะ พี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะทางพุ่นมันจะเป็นบ่อนให้เราซื้อตั๋วเรือเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าน้ำบ่ได้ข้ามไปซ้ำพี่น้อง
ของใครบิงโกให้ยกมือส่งเสียงดัง
คือสิบ่ได้ข้ามไปเนาะ
เล่นง่ายจ้ะสี่ตัวติดไว้ตรงไหนก็ติดได้
เนี่ย
หมายเลขต่อไป
บ่ฮู้ว่าคนละจักบาทคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
โก ที่สุดที่หมายเลข25ต้องก็ยังตรวจสอบดีๆจ้ะว่ามีจริงไหม
โอ้
ดูให้ดีจ้ะดูให้ดี เก็บรอบเก็บที่หมายเลข25ตรวจสอบแล้วขอ อย่าเล่นต่อเล่นกลับเล่นไปเลยจ้า ถามพี่ก่อนเล่นต่อไหมเล่นต่อไหมคนที่มีคนเดียวเล่นต่อไหมถามพี่ก่อน จ้ามาใหม่นั่งเลยจ้ะอยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ลองเล่นกันได้ มีคนเดียวให้เลือกตุ๊กตาตัวใหญ่ได้ทั้งร้าน จ้าเจอตุ๊กตาตัวใหญ่
จะได้มาเที่ยวงาน
ก็ตื่นเต้นแต่ก็ม่วนจ้ะทุกคนแบบบ่เคยมาจักเทื่อก็ <laughs> เปิดหูเปิดตาครั้งแรกเนาะจ้าที่ได้มา จังหวัดสมุทรปราการ
ข้อยก็ครั้งแรกคือกันเด้อพี่น้องครั้งแรกของชีวิตก็ว่าได้เนาะทุกคน
แล้วก็ งานใหญ่งานใหญ่พี่น้อง งานใหญ่แบบมโหฬารแฮงอีหลี ร้านค้าร้านขาย โอ้ย
ของกินเยอะมากพี่น้อง
ของกินของหลิ้น
เสียแต่ว่าเราแบบ
เต็มไปหมด
ปากมามื้อนี้แบบบ่เต็มที่ปานใดกินอิหยังก็ยังแบบบ่ค่อยได้คักแบบว่ากินแบบบ่
เออปากเพิ่นยังบ่ดีทุกคน <chuckles>
ปากแผลในปากยังบ่ดีปานใดพี่น้องก็เลย
ปากบ่ดี ปากบ่ดี <chuckles> เลยกินบ่ได้หลาย
<chuckles> แต่
ยิ้มก็ยังเจ็บๆอยู่บ่
แบบมันยังตึงอยู่เพราะว่ายังมีไหมอยู่เด้พี่น้องก็เลยแบบกินหยังก็ได้ประมาณ 50% แล้วเนาะ
กินเผ็ดก็บ่ได้ทุกคน
ต้องระวังย้านแผลมันเปื่อยหั้นนะพี่น้องแต่ก็ดีขึ้นหลายเนาะจากมื้อที่เราไป
เออ
ผ่าตัดมาได้3มื้อแล้ว
กะคะลำกินน่ะ คะแนนอยากเซา <chuckles>
แม่นทุกคนบอกเลยว่างานนี้แบบใหญ่เนาะใหญ่ตอนนี้ก็คือเลาะบ่ทันละทั่วพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปเลาะอีกเนาะแล้วเราก็สิถ่ายแบบว่าคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะทุกคนเนาะเป็นครั้งแรกของชีวิตที่ได้มาทุกคนมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย
ไผ อือฮึ จ้า มาเที่ยวเด้อจ้าทุกคนม่วนๆ
มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ประมาณ10กว่าปีแล้วแต่ว่าบ่เคยมางานสมุทรเจดีย์งานอิหยังเขาเอิ้น
ปากน้ำ งานวัดปากน้ำเจดีย์
งานสมุทรเจดีย์ปากน้ำอยู่สมุทรปราการเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิม่วนส่ำใดแล้วก็ผู้คนสิหลายส่ำใดเนาะคือบอกเลยว่าเขาเจ้าเปิดเพลงเนาะถ่ายคลิปก็
ยากแหน่ลำบากแหน่หน่อยหนึ่ง
ลำบากแหน่ก็สิเว้นเวลาแบบเขาเจ้าเปิดเพลงหั้นนะทุกคนก็สิบ่ได้เห็นทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะเอื้อยกับน้องเด้อนี่นะพี่น้องคือกันอยู่บ่
ก็ <chuckles> บ่คือแหล้วน้องก็งามกว่าเนาะ
ว้าวคันงาม
เอื้อยก็งามคนละแบบน้องก็งามคนละแบบเด้อจ้ะทุกคน
ถ้างามทำไมยังไม่มีแฟนล่ะจ๊ะ
โอ้ยขี้เดียดเด้เนาะ <chuckles> เว้าคือ แม่นบ่เอาบ่
<chuckles> อยากหัวหัวแห้งก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยย้านปากจีก
เดี๋ยวนี้ก็แบบมัวๆเนาะ
แบบ
อากาศแบบมัวๆคือ
อากาศแบบครึ้มๆว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ
ฝนสิตก แถมมาอยู่แถวปากน้ำอีกแบบมันคล้ายๆคือแบบอยู่กลางทะเลเลยอะนะ
เจอกันเด้อเดี๋ยวค่ำๆจักหน่อยสิเลาะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะใครยังบ่เคยมาก็มาได้เนาะพี่น้องอยู่ที่ปากน้ำนะคะนั่งรถไฟฟ้า
เห็นแสงเห็น เออ มาเลยเด้ อ จนฮอดวันที่14เด้อจ้าทุกคน
BTS ม่วนอยู่บ่งานนี้ม่วนบ่
สุดยอดไปเลยถ้าเบิ่งไฟแสงสีตอนกลางคืนจ้าทุกคนว่าสิงามส่ำใด
เออ แม่นแล้วจ๊ะเอ๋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 หมูน้อยพอดีย่างเลยพี่น้องเอ้ยพอดีปิ้งเนาะอยากกินนมเห็นแบบนี้แล้วก็คิดฮอดตอนยังน้อยพี่น้องข้อยมักขี่ได้ม้าหมุนน่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
แมลงทอดทุกคน โอ้จิโล
ถ้าไม่กิน
จิโลบ้านเฮา กาละเมเพชรเจริญ ยิ่ง คงเยอะมาก ยิ่งค่ำคนก็ยิ่งหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องคะตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางกลับแล้วเนาะ คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
โอ้นู่นนู่นนู่นโอพาไปดูแพะข้างหน้า เดี๋ยวถ่ายรูปนู่นเห็นไหมปลาอยู่ข้างบน
เรียมวาง
ตรงแล้วค่อยๆเล็งค่อยๆปาไปครับ
ยังบ่ทันละกลับพี่น้อง
หนึ่งดอกต่อหนึ่งตัวกันเลยครับหนึ่งดอกต่อหนึ่งตัว
รอเขามาเข้าห้องน้ำเนาะพาเอื้อยเพิ่นมาเข้าห้องน้ำ
อย่าปล่อยตรงๆนะข้ามบ้างหลังมาได้ตัดต่อเลยนะ
ทางนี้ห้องน้ำอยู่ทางนี้นะคะ
ดอกละ 20 บาท 3 ดอก 50
ให้เขาเล่นได้เลย
คนก็หลายหลาย
ครับหนึ่งดอกต่อ
หมายเลข
พี่น้อง
หนึ่งตัว
ตัวแรก18
แต่ว่าเราก็สิใกล้เวลาที่เราสิเดินทางกลับแล้ว
ดอกละตัวตัว
18 คุณ
ล่ะทุกคน
ละดอก
น้องวางได้เลยจ้ะหมายเลขแรก
เอาได้หรือยังได้หรือยังได้แล้วคิดดังๆโอ้โห
หมายเลข 18วางเลยจ้ะคุณน้องวาง18 จ้า
ยังนะยัง นะอย่าปล่อยตรงๆนะข้าม
ดูให้ดีจ้ะหมายเลขตัวแรก18
ดอกละตัวละดอกครับดอกละ20 บาท3 ดอก50นะแวะได้เล่นได้ครับรู้สึกแวะได้ครับเชิญได้เลยครับนะเราแจกตัวใหญ่
หมายเลขต่อไปหมายเลข 3
ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็ออกมาจากงานแล้วนะคะ งานยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะพี่น้อง ของขายก็หลายหลาย คนก็หลายอีกเนาะ เออ มาเด้อพี่น้องเด้อสนุกกันที่งานนี่นะทุกคน1 ปีมี1 ครั้งนะคะ12 มื้อ12 คืนทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS แล้วนะคะ พี่น้องมาหัดแค่นี้นะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า มื้อนี้ก็พามาเที่ยวงาน พระเจดีย์สมุทรปราการนะคะ ทุกคนบอกเลยว่า ม่วนอีหลีพี่น้องเลย คึกคืนขนาดเลย ครับแล้วโหเกิดก็อายเพิ่นกันยางอยู่ทางหน้าพุ่นเนาะ ไปกันเลยพี่น้องเด้อพบกันในคลิปหน้า สบายดีสวัสดีค่ะ
สำหรับทางภาคเหนือนี่เขาก็บอกว่า
สวยมากเลย
เรานะเจ้านะคะ มา
ขากลับแต่ว่าหาก สิเอาคลิปนี้ลงให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ คลิปอันเฮาพามาพี่น้องมาเลาะงานเจดีย์นะยังบ่ทันละตัดพี่น้อง โอ้เบิ่งทุกคนเนาะทุกคน เขาเจ้ามางานน่ะเนาะ คนหลายอีหลีพี่น้องเบิ่งเนาะ ติโต ขากลับนะคะขากลับนะคะ คนเยอะมากค่ะ เต็มสถานีเลยนะพี่น้อง ติโต โอ้ทุกคน ก็จะมาเที่ยวงานดิพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่มุมสูงไหมพี่น้อง ว้าสวยงามมากค่ะทุกคน ดูเนอะ สวยงามมากค่ะ